ฝึกหน้าท้องแบบต่อเนื่อง นะครับ ดึงเข่าพับตัวเข้ามาเข่าชิดหน้าอก ถีบออกไป เอนตัวไปข้างหลัง มือจับเก้าอี้ไว้ ไม่ไหวนอนลงบนเตียง เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวอาจารย์ทำได้ นะครับ 20 ครั้งต่อเนื่อง เดี๋ยวลองดูว่าจะรอดหรือจะร่วง นะครับ แต่ละโปรแกรมก็จะมีความยากง่ายขึ้นอยู่กับแรงของเราว่าเรามีแรงแค่ไหน เป็นไงครับ หมดหรือยัง ไม่หมดใช่ไหม ไปต่อลองดูเล่นให้เด็กมาดูอาจารย์ อาจารย์เป็นไรอาจารย์เป็นไร ไปเรื่อยๆอาจารย์ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มันท้อแท้ใช่ไหม เป็นยังไง พักก่อนไหมล่ะ ไม่พักโอเค เป็นไงครับทุกคน สู้ไหม ดูดีฮะ ยังยกขาแทบไม่ได้แต่ก็ยังสู้ เพราะฉะนั้นโค้ชมีหน้าที่กระตุ้นแค่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวนักเรียนเลยนะครับ เทรนไปบ่นไปเป็นปกตินะครับ ผมโดนบ่นจนชินแล้ว เป็นไงฮะ โอ้โห แต่ผมก็ทนได้ นะครับ เพราะนักเรียนก็บ่นกับทุกคนนี่แหละ ไม่มีใครชมหรอก ส่วนมากจะด่าครูหมดนั่นแหละ ให้มาทำอะไรเนี่ย อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ เป็นยังไงฮะ เอานะ เล่นให้จบอาจารย์ ไม่ไหวก็พักก่อนแล้วก็ไปต่อ อย่าไปซีเรียสนะครับ โอเคนะ หันหน้ามาคุยกันก่อน โอเค เอาไปรอบที่2ไป เอ๊บ เอ๊บ ดึงเข่ามาและถีบไป ดึงเข่ามาถีบขาให้ตรงๆหน่อย ถีบขาตรงๆนะครับ หายใจเข้าออกปกติ ไม่ต้องกั้นหายใจ ทรงตัวให้ได้ อันนี้สวยนะ สวยนะ นี่ถือว่าทำได้ดีนะครับ ถ้ามันเกิด balance มันก็จะ ท่ามันจะสวยนิดนึง แต่เหมือนแรงจะหมดนะฮะ เหมือนแรงจะหมดนะ เมื่อไหร่แรงจะมาเนี่ยฮะ นะครับ ผมให้พักต้อง2นาที เพราะฉะนั้นน่าจะไหวนะ กินข้าวก็เยอะก็3มื้อ เพราะฉะนั้น เล่นให้เด็กมาดูอาจารย์ โชว์มาหน่อยไปว่า 72 เนี่ยของจริงเป็นยังไง อยู่ที่บ้านก็ฟิตได้ เป็นยังไงครับ 10 กิโลก็เพิ่งวิ่งมาอาทิตย์ที่แล้ว เป็นยังไงครับ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนวัยรุ่นบางคนวิ่งไม่ได้นะ ผมบอกเลย อาจารย์แข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆอาจารย์ สู้ๆหน่อย เข่าชิดอก เหยียดขาตรงๆ มือจับไว้ มืออย่าปล่อย โอ้โห ปวดท้อง นะครับ เป็นไรอาจารย์ไปไหนอาจารย์ไปไหน อาจารย์จะลุกไปไหนครับอาจารย์ โอ้โห เป็นไงครับ ชำเลืองมองเล็กน้อย ไม่ไหวก็พักก่อนไหม หรือว่ายังไง เปลี่ยนมุมเล่นไหม ลองแพงดูไหมเอาลองแพงดูสิ ขาอยู่บนเตียงแล้วกัน แพงกับพื้นมันง่ายไป มันไม่เหมาะกับระดับเรา นะครับ ซ้ายขวาใช่ไหม เอาขาที่ไม่ถนัดก่อน เอาขาซ้ายเนี่ย แทงหน้าอกดี นะครับ แทงไปเรื่อยๆ 20 ครั้ง ลองดู นะครับ เล่นซ้ายเสร็จเล่นขวาต่อ นะครับลองดูไหวไหม หายใจเข้าออกยาวๆ นิ่งๆ มือเนี่ยห้ามปล่อยมือแข็งๆไว้เลย เกิดอะไรขึ้นมือจะต้องเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราเอามือออก เพราะฉะนั้นไม่ไหวก็ค่อยๆเอาขาลง ลองดูนะครับ อาจารย์ทำได้อยู่แล้ว เล่นไปพักไปนะครับ ลองดูนะ มี3เซต เพราะฉะนั้นเซตแรกอาจจะไม่ดีไม่เป็นไร เดี๋ยวเซตที่2ทำใหม่ นะครับ อันนี้คือข้างซ้ายข้างเดียวนะอาจารย์ ยังไม่ได้เล่นข้างขวานะ เป็นไง เป็นไง อาจารย์ทำอะไรครับ จะนั่งพับเพียบหรอ หรือว่ายังไง พิง อ๋อ จะพิง โอเค โอเคจะพักเนาะเอาพักก่อนพักก่อนทุกคนเอาเหยียดขาดูทรงพักนานแน่นอน น่าจะพักนานละนะครับ นี่คือโปรแกรมนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งที่ไม่ง่ายนะครับ ผู้ชายบางคนทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องมีความฟิตนะครับ เพราะฉะนั้นออกกำลังกายจะต้องฝึกให้สม่ำเสมอนะครับ ดูนักเรียน 72 ปีเป็นตัวอย่างนะครับ อยากหลับแต่ก็หลับไม่ได้